ที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ทุ่งนาลุงพล บ้านจำปาดง ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร พิเศษสุด สิบสี่ เมษายน พบกับอลังการนางรำ รำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
สวัสดีครับ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นางรำ เต็มพื้นที่ทุ่งนาลุงพล และกิจกรรมมากมาย มีทั้งเกตอง อย่าลืม พบกันที่นี่ ทุ่งนาลุงพล
องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่บ้านไทยรี กราบปู่ลงทินดิ
อันพอท่านอยากให้มานาลุงพล อยากเข้ามาผมก็รีบพา เอฟ ซี มาถึงนาลุงพลครับวันนี้ครับ
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมา
วันนี้ก็ไปโซนอำเภออำเภอวานอนนะครับผมก็ไปตำบลด้วยแหละอ่า
กราบองค์พ่อ ปาริจิต คำ
เอฟ ซี ก็อยากให้มานาลุงพล
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์
อ่าก็เลยขี่รถวนกลับมานี่ทางจำปาดงด้วย
ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์
พอเล่นน้ำเทศกาลสงกรานต์ก็ถ่ายบรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์ให้เอฟ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพรดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
ซี ดู
สวัสดีจ้า
วันที่ สิบสี่สิบห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบหกเมษายน
เอ
ณวังองค์ปู่ปาริจิต
มานาลุงพลแล้ว เอฟ ซีอยากให้มา
ครับนี่ก็เฮีย
นาคราช
มานา
บอยนะ
ทุ่งนา
ลุงพลเห็นไหมนี่นะ
ครับสิ
ลุงพล
นั่นแหละ
บ้านจำปาดงตำบล
ว่าจะไปวานอน
ครับผม
กุดเรือคำ
ใช่ไหม
อำเภอวานร
จะไป
ครับ
กับอลังการนางรำ
เอฟ ซีมันอยู่ในพันกว่าคนเป็นยังไงครับ
รำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราชห้าร้อยเก้าสิบเก้า
รถสปอร์ต โฆษณา
นางรำ
อ่าเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานวันสงกรานต์อยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชครับ
เต็มพื้นที่ทุ่งนาลุงพล และกิจกรรมมากมายมีทั้งเกมชิงรางวัลตลอดงาน
ผู้พอง
เช่น ประกวดเจดีไซน์
ผู้พองผู้ประกาศผู้พองครับเมื่อวานนี้
แข่งเซปักตะกร้อและแข่งเปตอง
ผู้พองเห็นโอ้ย ขนาดผู้พองคุณมา
อย่าลืมพบกันที่นี่ ทุ่งนาลุงพล
โอ้เสียงเอฟเอฟเฟกขนาดเลยเสียง
ฮะ
เสียงเอฟเฟก
แมนคุณใจเอฟเฟกให้
องค์ปู่ปาริจิต
ก็
พิชิตหมู่บ้านไทยรี
นะครับเราอยู่ที่นาลุงพลก็ ดีใจเนาะลุงเนาะ
กราบปู่ลงดูให้
ผมขอบคุณครับ
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพ รดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราช วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ทุ่งนาลุงพล บ้านจำปาดง ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร พิเศษสุด สิบสี่ เมษายน พบกับอลังการนางรำ รำถวาย
อ่าเดี๋ยววันนี้จัดให้
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบ
รดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราช วันที่ สิบสี่สิบห้าสิบหก
ลุงมองดูอะไร
เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพล
มาแล้วนะครับทีพายุนะ
บ้านจำปาดง ตำบลกุดเรือการนางรำ
โอเคนะคุณผม เป็นหมื่นนะ
รำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราชห้าร้อยเก้าสิบเก้า
พรุ่งนี้เนาะ เอารถแห่มาให้
นางรำ เต็มพื้นที่ทุ่งนาลุงพล และกิจกรรมมากมาย มีทั้งเกมชิงรางวัลตลอดงาน เช่น ประกวดเจดีไซน์ แข่งเซปักตะกร้อ และแข่งเปตอง อย่าลืมพบกันที่นี่ทุ่งนาลุงพล
น้องตอง น้องตอง
องค์ปู่ปาริจิต
ไม่เห็นน้องตอง
พิชิตหมู่บ้านไทยรี กราบปู่ลงทินดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อ ปู่ปาริจิตคำชูให้
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำ
นี่ที่น้ำตาไหลไม่ได้เลยนะฝุ่นเข้าตา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่ของเก่าละ
สีมันสวย
ไม่มีหอดแปดนาที
เขาห้ามกินมากนะ
นี่ยังค่ะ
มันเป็นยังไง เอ๊ะนั่นน่ะในสรรพคุณมันมะม่วงหาวนาหง
อ๋อ
โอ้
กินเยอะไม่ได้
มะม่วงหาวมะนาวโห
ดีท็อกบ่
บอเขาบ่กินเขาบ่ให้กินเลยแหละเขาจะไม่กินดกปะนะวะ กินได้มันก็เซ็ตขึ้นมังย่อมเลยแล้วเนาะ
อาจจะกินได้แต่ว่ากินไม่เยอะกินไม่ ซิมซิมเพราะซิมซิม เพราะหาอยู่รสชาติ
กินแล้วมันหาว
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินเลย
เอายกมาหน้าโต๊ะน่ะ
มีแต่ยืนดู
เอาข่อยคุณแล้วสุดเจ้าก็ยกตี
มาเชี่ย โอ้ยยังมีพอแปดนาทีอยู่
เอาสั่นคุดสั่น
โอ้ย
ให้เราแม่
มามามาก็ยังถือเถอะมา
โอ้เกือบชน
อืม
เออแล้วได้ เออ
เอานั่นลุงวางผู้เดียวบาทเท่านี้เขาจะยก
จะเฝ้าถูสักหลายมองไหนมันค่อยก็จะเอาออกแน่ก็อยู่
หัวก่อน
ไม้
ลงกี่นี่
เอาเนี้ยเอาไปก็จะหัวจักเรามองเอียงน่ะก็จะนั่นน่ะ ไอ้
เอาก็บ่ยกไปบาดดีนะ
เอาเรายกผู้เดียวบ่ได้ไอชีด
ฮะ
ถอยมาพี่ ระวัง ถอยมาพี่อีก
เอายกจะไม่บอกเขายกเข้านี่
เอาเจ้าคือไม่อยู่หรอ
เขาเล่นเราล่อไปได้จังยกขึ้นใกล้ๆรถ
เดี๋ยวไปข้างใน
สลับหน่อยเอง
จอบ่เตอบอกที่เด้อออก
เอาจะไปคุดลงนั่นเนาะ
ยกมาได้บ่บัดนี้
ยกไปทางไหน
ยกมาได้บ่บัดนี้ บ่ต้องเอาล้อมายกมาได้บ่บัด
โอ้
ก็ยกมาได้คือเก่า เออ
นี่ก็
ยืนถือกล้องก็ซื้อก็ยังสิมาบอกอยู่
อ้าวกระยานมานักนี่ละห่วย
มันบ่นักมันยกได้อยู่
เออก็แล้วแต่
โอ้ยเนาะ
นี่มันเสมอแล้ว เสมอโต๊ะนี่มันเสมอโต๊ะเอ็มมันนี่มันเลยเลยนะ ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ห่วยโอ้บักอันนี้แม่
เอา
โอ้เนาะคนเบาครับ
โอ้ย สงสงสัยละแลนแล้วเบ้อนี่
ตายาคือยังคนเป็นรอยนี่
บ่ไรกับน้องล่ะ
ตายาเพิ่น ย่างฮิปฮอปกระดกกระดอเนี่ย
โอ้ย ถ้าหยางก็หันมาทางนาก็ใครอยู่นี่ ครับแต่ก็เราก็ขน เอ่อผ้าใบผ้าพรม ปูนะครับ เอฟ ซี เออ
มันไปลงพร้อมกันพุ่นละมันบ่มีเวลาไปลงดอก
ไปลงพร้อมเดียว
พุ่นละมือแรงพุ่นละ
อ้าว ของผม ของผมมันเป็นมืออื่น
จ้า